พามาชมสวนพี่น้อง พามาชมสวนยายสู้ ปาดยอดผักลำ
เป็นอีหยังจังบ่ดกคือแตะกี้
ยอดผักลำ
ตะกี้บ่ได้ปลูกหลายเด้อเฮอเดียวนะ
อันนี้อันนี้กล้วยหยังน้อยายสู้นี่
กล้วยอันอันก็จะว่ากล้วยมันแล่นมาจันเฮาว่ามันคือตีนเตาเฮาเลยเอิ้นชื่อมันมาตีนเตา
ตั้งเอาเองบ่ ตั้งเสื้อเอาเอง
จ้าตั้งเอาเองน่ะตีนเตา
กล้วยตีนเตา
เที่ยนึงเจ้าเบิ่งไปหยังน่ะเที่ยนึงนี่ก็เที่ยมีแต่มันสิเป็นแบบตีนเตาเลย
นี่บ่
เที่ยนึงต้องเป็นให้ได้หวีนึง
อ๋อ
เป็นตีนเตาน่ะแหม
กล้วยตีนเตาพะนะพี่น้องเพิ่นตั้งชื่อเอาเอง ที่จริงเขาเขาเอิ้นว่ากล้วยหยังก่อ
กล้วยมันแล่นมาสั่น
กล้วยมันแล่น
กูก็เจ้าเอิ้นน่ะนะ
จ้ะ
เอิ้นกล้วยมันแล่น
พามาเบิงสวนยายสู้พี่น้อง ปลูกทุกอย่างทุกแนวปลูกสวนไก่บ้านเนาะ
สวนในบ้าน
สวนในบ้าน สวนบ่ไก่บ้าน อันนี้เป็นหญ้าหวาน
เนี่ยว่านี่ปลูกจักแตนนึงมาจะมาหดมันแล้วมาท่านเนี่ย
ปลูกไว้ให้ตั๊กแตนพี่น้อง
เอาปุ๋ยมาใส่อยู่
ตอนหน้าฝนนี่เฮาบ่ได้หดมันหนูทางงามเนาะ
ดูทางงามหนึ่งพัน
แต่ว่าคันยามแล้งนี่เดี๋ยวนี้มันใกล้สิแล้งแล้วมันหน้าหนาวสิมาแล้ว
มันมันได้แห้งมันบ่มันแห้ง
เฮาสิได้หดบ่หั่นยายสู้
หดก็เฮาก็มาหดน่ะจนเฮาได้มักทวนเฮาก็สิ
โอ้ บาดที่นี่เห็นเพิ่นกำลังหดอันนี้พี่น้องสิพามาเบิ่งอันนี้เขาเอิ้นบักทั่วหยังน้อยายสู้
มันตัวเต็มกำ
บักทั่วเต็มกำพะนะพี่น้อง
จังว่ามันคือบ่ดูคือจังสมัยพ่อสมัยแม่เฮาสิได้จะมาจมให้มันอยู่นี่
ทั่วเต็มกำ เป็นหยังคือเอิ้นทั่วเต็มกำ
หัวเดียวหัวเดียวนี่เฮามันเต็มกำเฮาเลยเด้ อันนี้มันมันบ่ดูคือเป็นแต่เฮาปลูกแต่ให้มาเฮ้ย
มันมันคือถั่วฝักยาวบ่เยซู
บ่เหลือเฮ้ยเบิดตัวนั้นเด้นั่นแต่ว่ามีแต่สิใหญ่ขึ้นซื่อๆ
ฮะ นี่บ่
จ้า
ถั่วเต็มกำ
นี่แล้วเฮ้ยหัวนี่มันเฮาเฮากำมันสิมันสิเต็มกำเฮาเลยนี่ อันพ่วงเดียวพ่วงเดียวนี่แต่สมัยเฮาปลูกให้
อืม เฮาเฮากินนี่หยังมันบัด
บ่ได้ปลูก นี่กินในมันนี่ล่ะไปห่อข้าวต้มเอาไปห่ออีหยังนี่
อ๋อกินในมันกินกินหน่วยมันได้บ่
มันบ่ทันไง เอาคันเอาหน่วยอ่อนมันอยากตำก็สิตำได้อยู่ตัวมันอ่อนอยู่จังซี่
แต่ว่าหั้นบ่นิยมกิน
มันบ่มีย่อมกินกินใน
อ๋อเฮาปลูกเอาในมัน
อืมมันบ่เบียเด้มันก็กินได้
ปลูกเอาในมันไปเฮ็ดของหวานไป
เฮ็ดของหวานเฮ็ดข้าวต้มใส่
ไปเฮ็ดเอ่อถั่วดำไปเฮ็ด
ใส่ข้าวต้ม
เม็ดมันสิเป็นจั่งใดน้อ
เม็ดมันน่ะบ่มีสีขาวสีอันแดงปนกัน
สีขาวสีแดง
มันจะมีสองสีอยู่นี่
อ๋อ
แม่นแม่นสีอันพวงเดียวกันนี่ก็สร้างเป็นสองสี
อ๋อ เป็นผสมกันเลย
เป็นผสมกัน
ยามมันแก่แล้วก็ได้
เออ
ป๊าดเบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นปลูกไว้บักหลายหนึ่ง
<coughs>
ถั่วเต็มกำพะนะ
นี่แล้วกันอะไรมันดูเคยมันสิมันสิเต็มกำเฮาเฮาสิกำอันละอันนี่เด้
อืม
จับหวดหวดจังซี่แม่ยามเฮาเก็บ
อืม จักแม่นอั่นชื่อเพิ่นชื่อว่าจั่งใดแต่ว่าอันนี้ก็ตั้งชื่อเอาชื่อละติ
เต็มกำเว้ยเป็นเต็มกำมาแต่ใดเด้
บ่
เออ
ทางอีสานบ้านเฮาพี่เอิ้น บักถั่วเต็มกำพี่น้อง ปกติเขาเจ้าสิปลูกนำจั่งใดยายสู้
ปลูกให้ตะกี้ปลูกให้เฮ้ยตะกี้ปลูกให้
มันสิแม่นบักถั่วไร่บ่ห
แต่บางทั่วให้อยู่แต่บ้านของมันถึงเป็นมันเต็มกำจะหาทั่วให้ต่างหาก
ถั่วไร่ต่างหาก
เออทั่วให้ต่างหาก
บักถั่วเต็มกำ
ทั่วให้เขาเจ้าก็เอื้อมทั่วปีทั่วให้ อันเพิ่นผู้นี้เพิ่นก็ไปน้ำมูนั่นล่ะแต่ว่าน้ำไห้นั่นเพราะว่าดิน
อ๋อ
ดินน้ำไห้มันเจียนมันมันเจียนนั่นไม่เฮ้ยกัน
ดินดี มันดินดีเนาะ
มันดินดีมันมันมันสิโดกมันเถอะ
จ้ะ นี่ในเพิ่นพี่น้อง
ทั่วเดียวนี่กำเอาเลยเด้เฮ้ยท่านสิเอิ้นว่าทั่วเต็มกำบ่
อ๋อเพิ่นเกิดเป็นกำกับโอ้เบิ่งแซงอีหลีพี่น้องเราเนี่ย
กันเป็นแซงเป็นแซงเลย อืมเป็นแซงน่ะเห็นบ่
มึงเนี่ยมึงเนี่ย เป็นพัวเป็นพ่วงหน่วยเพิ่นแหม
อืม
หน่วยดกคักเนาะ
โอ้เพิ่นนี่เพิ่นตั้งดูนี่ฟังแต่ว่าซื้อเหล้าดอกทั่วเต็มกำเนาะ
ขนาดปลูกในบ้านเด่นพี่น้องนี่ดอกเพิ่น ทั่วเต็มกำพะนะพี่น้อง
เหล้าที่ว่าหมดทั่ว
เป็นจังใดน้อเคยมีบ่น้อทางบ้านพี่น้อง เคยเห็นเคยหูจักบ่น้อเอิ่นว่าจังใด แต่ว่าทางบ้านพี่ทางพี่และทางร้อยเอ็ดทาง อำเภอเสพี่ เอิ่นว่าทั่วเต็มกำพะนะพี่น้อง พามาเบิง ก็ถือเป็นเรื่องแปลกเนาะ
มันมันบ่งามปานใดแต่เจ้าว่านี่ซุมนี้ก็ปลูกบักทั่วปีนี่ปลูกบักทั่วปูมันบ่ได้กินเลยนี่ขนาดบัวกล้วยค่ะเด้นี่
เนี่ยพี่น้องล่ะ อ๋อถือปลูกบักทั่วพุ่มมันบ่ได้กินอุ้ยดกคักมึงเนี่ยพี่น้องเนี่ย
บ่เจอหญ้าหวานมาลงนี่
มึงเนี่ย
มันบ่ดกคือสมัยตะกี้เด้อเว้ยสมัยตะกี้มันคักกว่านี้
ดกดกเนี่ยพี่น้อง
มันสิเป็นกำเป็นกำมาเลยหวดหวดมันจะมาใหญ่กว่านี้พร้อม
เพิ่นยังว่ามันบ่ดกอยู่ขนาดดกปานนี้ โอ้
มันดินบ่มีมัน
คันคันมันใหญ่สุดนี่มันสิมันสิใหญ่ส่ำใดยายสู้
โอ้ยใหญ่อยู่เด้เฮ้ยใหญ่เติบอยู่เด้
ฮะ
ใหญ่เติบอยู่เด้
มันสิส่ำประมาณใดเนาะ อันเพิ่นใหญ่ แบบเต็มที่ไหม
นี่ตะในตะตะในมันก็ตะในมันเฮาปอกออกแล้วก็ก็ใหญ่กว่านี้จักหน่อยเออพี่แล้วจังซี่ล่ะเฮ้ยนี่จังซี่ล่ะ
อ๋อ
จังซี่ล่ะหน่วยมัน
อ่า อ่า
พื้นสมัยตะกี้เด้สมัยซุมื้อนี้บ่ตาดกก็ยังบ่ดก ถ้ามันดกจะว่าข่อยสิหนีเบิดบ่เย็นซ้ำนี่ก็ได้
แม่นอยู่
อันแบบคือแต่พ่อแต่แม่เฮานี่หวาย ไปปลูกน้ำไห้บ่ปลูกเท่าหลายเด้ปลูกเท่าละอุ้มสองอุ้ม
แต่ว่ามันสิปลูกบ่ยากเด่นเนาะ มันปลูกยากบ่
บ่ได้หรอกเฮ้ยเฮามาเนี่ยไปเฮาก็มันก็อยู่จังซี่แหล้วเฮาจะว่ามื้อแต่
แต่ว่าใช้พื้นที่หลายเติบเลยเนาะมันคุ้มไปหลายเติบเด้นี่
บ่เราเคี่ยยาว
หึ
เราเคี่ยยาวซื่อน่ะสองสามอุ้มเด้นี่
ก็จังว่ามันกินพื้นที่หลายขนาดปลูก
อืมกินพื้นที่หลาย
ขนาดปลูกกัน เขาเห็นว่าอะไรกลุ่มสองกลุ่ม ปลูกหลุมสองหลุมบางสี่ซะ
สองอุ้ม สองหลุมสามหลุม
สองหลุมสามหลุมเลยนี่พี่น้องมึงเนี่ย มันมันเป็นเครือยาวออกมา
แต่ว่าอันเฮาหดน้ำมันลงมันกันนะหามันใกล้กว่านี้ซั่นเด้
เครือยาวไปเท่าไดก็ออกดอกออกหน่วยไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวสิทาเบิงตอนตอนมันแก่
แต่เบิ่งตอนมันเป็นหมาก
สิพามาเบิงในมันพี่น้องอ่ะพามาเบิงเม็ดมัน
อืม
เม็ดของ ถั่วถั่วหยังก่อ
ตัวเต็มกำ
ถั่วเต็มกำเนี่ย ชื่อว่าผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ยเว้าข้าวเดียวกันลืม ถั่วเต็มกำพี่น้อง
เออยังลืมมามันบัน
อืม
แต่ว่าพ่อพันก็ได้ไปใส่ลืมคือเก่า
ลืม ยายบาลีนี่ก็ฮอตาสี ฮอตาสีเห็นนี่แหละ
เจ้าใหญ่เอาเขาบอกเนาะเจ้าใหญ่ท่านนี่เจ้าสิบ่ได้เนี่ยเจ้าบ่ได้อยู่บ้าน
บ่ได้ใส่ใจเนาะ
ว่าอีแม่เฮาอั่นตอนอีแม่เฮาน่ะมันก็มีอยู่เด้บางไปปลูกดงน่ะ
บ่
มันเอามาตากมา นั่นอยู่ตากแล้วมันก็แตกไปเองมัน
อืม เฮาแต่สิเห็นเฮาแต่สิเคยเห็นนี่แหละพี่น้อง
ง่ายมันก็ยากง่ายมันก็ยากผมนี่เฮ้ยมันยาวมันสิคานี่คานี่
คือบ่ค่อยเห็นเขาเจ้ามาขายมาเห็นมาต้มกินหรอ
มันไหวแล้วมันบ่มีอันนี้เพิ่นเอามาแต่ใส่ผู้นี่
มันวาย โอ้ยอนุรักษ์ไว้เด้อยายสู้นี่มันสิเบิดเดะนี่เนาะ
ยาเอามา อืมจังว่ามันนั่น
มันสิคอย
แต่ว่าเขาก็เห็นตัวยามาให้ต้มของได้บ่ต้มได้เอามาปลูกแต่ว่าก็ต้มอยู่ดอกครึ่งหนึง
สูญพันธุ์ไป เฮ้ยมันเป็นในหน่อยๆคลอเคแลนบ่
อันนี้น้อยยาวๆมันมีสีแดงสีขาวน่ะ
โอ
นั่น้ล่ะ
สิเคยเห็นแต่โดนแล้วเนาะ
เห็นเห็นเจ้าจำมาซื้อมาได้ซื้อ
เออ เออ
บ่เห็นจังไดแม่เฮาปลูกดงตะกี้
โอ้ยสิแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เอามาต้มให้ลูกให้หลานกินใส่อัน
แต่สมัย โบราณโบราณ
หม้อ
ต้มต้มใส่น้ำอ้อยใส่น้ำตาลเนาะ
เอ้ยต้มต้มน้อยมันก็ต้มทำไมที่กี้มันมาต้มใส่น้ำตาลดอกมันจะต้มน้อยมันล่ะ
ต้มหน่วยมันกินในมันบ่
กินต้มแล้วกินในมันน่ะ
อ๋อ
ลุกขึ้นมาเนี่ยมันเศร้าแม่ต้มเต็มผ้าเขาอยู่น้องนอนแนวแนวเป็นได้นอนนอนสวยๆเนาะ
อ๋อ จ้าแนวกินโบราณโบราณพะนะพี่น้อง
เดี๋ยวก็เก่าเฮา
เพิ่นสืบทอดเอาไว้ ต่อไปลูกหลานข้างหน้าสิฮู้จักปลูกบ่บูพี่น้องบ่เห็นโดนอีหลี
ผมว่าจะเห็นอะไรเด้อเฮาบ่เห็นโดนแล้วเด้ ยาจังได๋มาจะใส่มาให้เฮา
เออบ่เห็นอีหลี นี่ล่ะคันมีผู้เฒ่าก็จังซี่ล่ะพี่น้อง
เออมันมีบักถั่วเขียวถั่วเขียวถั่ว
เออมันมีถั่วฝักยาวถั่วใหญ่จังซี่เขาเหรอบ่หัวซ่าเนาะ
เหลือง
ถั่วเขียวเขาแม่นถั่วปีถั่วใหญ่บ่เขามา
ถั่วเขียวกับ
เขามักกิน อันนี้มันสิเม็ดน้อยๆคลอเคแลดอกพี่น้อง คิดว่าเพราะว่าหน่วยมันน้อย
บ่เด้ เม็ดในอ่าวดิเฮ้ยในยาวดิ
ฮะ
ในยาวดิ ในมันยาว
เอา
ตัวของ
ในยาวพะนะพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวจังไดสิพามาเบิงเนาะพี่น้องเนาะ
เด้ยาวปลูกอยู่เด้ในมัน
อีกอีกโดนปานใดผู้เพิ่นยังสิใหญ่เต็มที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยก็แก่ดอกหน่วยแก่แล้วก็แก่แล้ว
ประมาณเดือนใดบ่
เออสิบางนี่แล้วแล้วก็แห้งออก
ประมาณเดือนมันแห้งมันเก็บได้พุ่นละเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกพี่น้อง
หน่วยหน่วยแล้วขึ้นก่อน
ถั่วเต็มกำ ถั่วเต็มกำเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มันซ่อนเด้
ปอกมันก็ได้จนหน่วยใดเป็นเสี้ยนแก่ๆเจ้าหน่อยน้องแป้นปอกมันก็ดู นี่เด้
มันบ่ทันแก่ดอกเดี๋ยวจังมาเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวจังมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ผลมันแก่เต็มที่มันก็เหลืองเออเลยล่ะ
จ้ะ สวนยายสู้พี่น้อง
เป้าดึง ดึงหัวเดียวหัวเดียวเต็มกำเต็มกำเลยเด้
สวนในบ้าน ปลูกเบิดทุกอันทุกแนวล่ะปลูกข่าปลูกตะไคร้ ปลูกพืชผักสวนครัว
แต่ไข่ว่าย่างจักอัน
มีทุกแนว ปลูกบักนาวบักพริกเนาะ แล้วก็ เอ่อไม้ยืนต้นไม้ใหญ่ก็บักม่วงบักลำไยพี่น้องเราเนี่ยยอด
แอปเปิ้ลก็มีได้เห็นมาตัวแอปเปิ้ล
น่าใส่
ต้นมากันข้าวกระดูกก็มี
อะโวคาโดก็มีแอปเปิลก็มี
เห็นว่าข้าวกระดูก
จ้าเห็นอยู่นั่น
เออนั่นแหละข้าวกระดูก
แล้วก็
นั่นมาแอปเปิ้ล
อ๋อแอป
สองต้น
เออ เพิ่นปลูกทุกแนวพี่น้องเอ้ยโอ้พุ่นอันพุ่มหนึ่ง ทั่วเต็มกำเพิ่น
เออหุ่นเห็นว่าคุณก็กล้วยเต็มที่เลย
จ้า จ้า
ต้นอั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 นนั้นแล้วขึ้นงามก่อนหมู่แล้วอยู่ไกลแล้วเลยเดี๋ยวหัวน้ำหัว
มะละขี้นก
อีทื่อก็มีเด้อเฮ้ยอยู่นี่นะ
อีทื่อก็มี สวนในบ้านพี่น้อง ประมาณนี้แหละพามาเบิงมาชมย่างมาเล่นก็เลยเหลียวเห็นสันเด้พี่น้อง เหลียวเห็นเพิ่น กำลังหดเพิ่นว่าถั่วเต็มกำ บ่เคยเห็นก็เลยพามาเบิงพี่น้อง มื้อนี้ก็สิประมาณนี้ละเดี๋ยวให้เพิ่นแก่ก่อนจังสิพามาเบิงอีกพี่น้อง